ค่ะทุกคนวันนี้เนาะเราก็มาเจอกันที่หน้าร้าน Pople Wig นะคะอันนี้พี่ก็อยู่ที่หน้าร้านแหละนะคะ เราก็จะมาให้ดูตัววิกผมนะคะ สวยๆนะคะ ทุกคนก็พี่ก็ไม่ค่อยได้มามาแวะมาคุยมาทักทายมารีวิวให้ดูเลยเนาะเพราะว่าเราก็หลายๆอย่างค่ะทุกคนก็พอดีวันนี้มีมีเขาเรียกอะไรนะคือเราสะดวกเนาะคืออไม่ต้องแปลกใจนะคะ ช่วงนี้จะเห็นพี่ป๊อปเปิ้ลออกมาแบบแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำคลิปเรียวสร้างรายได้อะไรเงี้ยก็คืออันนั้นนะพี่ป๊อปเปิ้ลแค่มองว่าเหมือนแบบว่าเราอ่ะได้ได้มีโอกาสประสบความสำเร็จในในในเรื่องของตรงนี้หมายถึงว่าคือพี่ป๊อปเปิ้ลก็ทำของพี่มาเรื่อยแล้วมันมันมันเป็นช่องทางที่แบบว่าสามารถทำให้ให้คนที่เล่น Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถที่จะมีรายได้ได้ด้วยเนาะนอกจากที่เราจะไปเล่นช่องทางทั่วๆไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็ดีกว่าเราเล่นเราเล่นเฉยๆก็อ่ะก็มาแบ่งปันความรู้ไปแล้วก็ในส่วนของวิกผมเราก็มารีวิวให้ดูเรื่อยๆเหมือนกันนะคะอย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นพรีเมียมนะคะทุกคนมีที่หน้าร้านเนาะร้าน Pople Wig อยู่ที่ศูนย์การค้าห้างเย็บบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะเราก็จะเป็นร้านขายวิกผมแฟชั่นนะคะมีหน้าร้านมีตัวตนมีทะเบียนพาณิชย์นะคะอันนี้จะเป็นตัวหนังหัวที่เป็นงานพรีเมียมใช้ได้นานมากนะคะทุกคนคืออายุอายุการใช้งานก็คืออย่างน้อยหนึ่งปีสระได้ไดได้รีดได้แล้วก็สามารถรีดได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาตัวเส้นไหมนี่เป็นเส้นไหมที่มีการสั่งผลิตมาโดยเฉพาะเป็นแบบเส้นไหมที่ว่าเวลาเราโดนลมโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวีปุ๊บก็คือหายแล้วก็สามารถสระได้อะไรได้พอยิ่งสระยิ่งสวยแล้วมันจะไม่ไม่ยุ่งไม่พันไม่แบบเป็นเป็นแบบก้อนๆเป็นแบบว่าเหมือนแบบ มันดูไม่มีคุณภาพค่ะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะน้องๆที่มาใช้อ่าวิกผมของของพี่ป๊อปเปิ้ลเนี่ยทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ๊ยพี่ป๊อปเปิ้ลหนูแบบคืออย่างอย่างงานของเราเนี่ยปกติแล้วนะคะทุกคนเราขายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแต่เราจัดโปรให้กับลูกค้าแฟนเพจของเราเพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็สำหรับเอาน้องๆนะคะที่เขาใช้ประจำเขาจะรู้เลยว่าพี่ป๊อปเปิ้ลเนอมันคุ้มมากเลยเนาะแบบว่างานมันดีจริงอะไรจริงเงี้ยคือเราไม่ได้ว่ายอของของเราแต่คืองานของเราที่เราผลิตมาจำหน่ายเองแบบว่าหมายถึงว่า ในส่วนของคุณภาพเกรดที่เรามีการคัดสรรมาให้กับแฟนเพจของเราอ่ะคือมันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วตัวหนังตรงเนี้ยค่ะทุกคนมีความเป็นธรรมชาติที่สูงมากใส่เนียนใส่เหมือนผมจริงเหมือนหัวของเราจริงๆเลยคือเวลาเรานำไปใช้งานเราจะไม่มีความรู้สึกว่าเหมือนเราใส่ผมปลอมค่ะทุกคนมันเนียนมากเดี๋ยวพี่ป๊อปเปิ้ลจะใส่ให้ดูเนาะอันนี้นะคะก็สามารถที่จะหวีได้อะไรได้เราจะรีดให้มันตรงไปเลยก็ได้นะคะทุกคนเวลาเราหวีวิกนะทุกคนนะคือตัววิกผมอะด้วยความที่เขามีการทอมาที่เป็นแบบว่างานตัวตัวงานทอตรงเนี้ยมันจะมีความยืดหยุ่นที่สูงแล้วก็ไม่บาดหัวนะยิ่งใช้ยิ่งสวยมันนิ่มมีความยืดหยุ่นแต่มันไม่ย้วยง่ายนะทุกคนแล้วเวลาเราใส่วิกนะคะนี่เลยเราจะเห็นว่าจะมีตะขอสองฝั่งซ้ายขวาแบบนี้ค่ะจะเป็นคล้ายๆสายเสื้อในของเราเนาะเราก็จะเห็นไหมคะเนี่ยคือจะมีช่องริบบิ้นให้เราสอดข้างหลังเวลาเราใส่วิกนะคะทุกคนคือสอดเข้าไปเลยกะเอาตามขนาดคือหัวเล็กใหญ่ใส่ได้หมดเลยนะ วิกผมร้านพี่ป๊อปเปิ้ลเนี่ยใส่ได้ตั้งแต่เด็กอายุสามขวบขึ้นไปใส่ได้เลยนะคะไม่ต้องไปกังวลเพราะว่ามันสามารถที่จะปรับขนาดรอบหัวได้นะคะเนี่ยเราก็แค่สอดเข้าไปในช่องอตัว ตัวริบบิ้นแบบนี้สอดเข้าไปให้ให้มันเข้าไปแบบเกาะข้างในเลยแล้วเดี๋ยวเวลาเราสวมไปกับหัวของเราอ่ะมันจะมีความเป็นธรรมชาติที่สูงนะคะแล้วก็เนียนแน่นมันมันจะไม่พองข้างหลังมันจะไม่รู้สึกว่าหัวเราโตผิดปกติอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าเราคิดว่าหัวเราเล็กหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ใส่ไปเลยค่ะเนี่ยคือมันมันจะก่อลักษณะแบบนี้นะคะสองฝั่งแบบนี้ซ้ายขวาเลยนะคะแล้วก็ตัวงานตรงเนี้ยคือเวลาเราใส่ไปปุ๊บมันจะ ดูเนียนไปกับหัวของเราเลยนะคะแล้วก็ตัวหน้าม้าเนี่ยสามารถที่จะไดได้อะไรได้นะคะมันขึ้นอยู่กับกับตัวตัวเราเลยนะคะว่าเราเอ่อเขาเรียกอะไรนะจะปัดซ้ายปัดขวาหรือว่าจะหวีลงปกติอะไรเงี้ยได้หมดนะคะแล้วเดี๋ยวเวลาเราสวมนะคะทุกคนคือถ้าคนที่มีผมนะคะเหมือนพี่ป๊อปเปิ้ลแบบเนี้ยผมเราเยอะมากผมพี่ป๊อปเปิ้ลเยอะนะแล้วเราก็เก็บให้มันเรียบร้อยแบบนี้ค่ะทำยังไงก็ได้ให้เหมือนเราเป็นคนที่หัวโล้นอ่ะคือเพื่อที่เวลาเราใส่วิกไปสวมไปปุ๊บอ่ะมันจะมีความกระชับนะคะมีความกระชับแล้วเป็นธรรมชาติที่สูงแล้วก็หัวเราจะไม่พองไม่โตอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะใช้ชีวิตได้ปกติเลยนั่งรถนั่งมอทรงมอไซค์อะไรได้ปกตินั่งรถได้ได้ปกติเลยนะคะไม่ต้องกลัวหลุดใส่หมวกกันน็อกใส่อะไรทับได้นะคะแล้วก็อย่างถ้าน้องๆที่เขาจะไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ยใส่ได้ปกติเลยค่ะใส่ลงลงเล่นสระว่ายน้ำลงเล่นน้ำอะไรได้ปกติเลยแต่เวลาเราขึ้นมาจากน้ำทะเลนะคะทุกคนเราจะต้องซักทำความสะอาดเลยหมายถึงว่าคือสมมตินะคะเราไปเล่นทะเลนะมันไม่มีที่จะซักจะอะไรอยู่แล้วเนาะแต่เราก็ล้างพอขึ้นมาจากน้ำทะเลปุ๊บนะคะเราก็ถอดล้างน้ำเปล่าก่อนตอนที่เราไปอาบน้ำนั่นแหละเราก็ถอดล้างน้ำเปล่าอะไรก่อนเนาะถ้าสมมุติว่าเรามี ตัวแชมพูนะคะแชมพูได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะทุกคนเราก็ทำความสะอาดให้เขาในเบื้องต้นก่อนนะคะก็คือฉีดตัวฝักบัวหรือว่าน้ำในขันในในถังน้ำที่เวลาเราไปเที่ยวทะเลมันก็จะเป็นพวกฝักบัวให้เราอาบอะไรอย่างนี้เนาะเวลาเราไปล้างตัวล้างอะไรเงี้ยเราก็ล้างกับน้ำน้ำจืดนะเนาะเราก็เอาแบบ แชมพูที่เราเตรียมไปนั่นแหละที่เราไปสระ ตัวเราด้วยอะไรด้วยเนาะเราก็ใช้แชมพูนะคะถ้ามีขันเล็กๆอะเนาะเราก็เอาน้ำอะน้ำมาใส่ขันเล็กๆนะคะแล้วก็เอาแชมพูใส่แล้วก็ตีฟอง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 ให้เหมือนกับเราจะซักผ้านะเนาะแล้วเราก็เอาตัวตัววิกผมเนี่ยค่ะถอดถอดออกไปปุ๊บเราก็พลิกนะคะพลิกข้างในออกมาข้างนอกแบบนี้แล้วก็ลงไปแช่แช่แล้วเราก็บีบบีบล้างเกลือล้างอะไรออกให้หมดแล้วเราก็พลิกนะคะพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้นะคะแล้วเราก็นำไปแช่กับตัวแชมพูที่เราใส่ในใน ขันนั่นแหละก็คือบีบล้างพวก ทรายพวกอะไรออกให้หมดนะคะแล้วก็ สักสองรอบก็ได้นะคะแล้วก็ฉีดน้ำใส่แล้วก็เดี๋ยวพอมาถึงถึงห้องคือล้างน้ำล้างอะไรก่อนนะแล้วก็เอาใส่ถุงมาที่บ้านนะคะมาที่บ้านแล้วก็ค่อยมาแช่น้ำยาอีกทีหนึ่งนะคะโดยทำตามคำแนะนำที่พี่ป๊อปเปิ้ลแนะนำเลยนะคะเวลาลูกค้าน้องๆมาที่หน้าร้าน Pople Wig กับพี่ป๊อปเปิ้ลจะแนะนำอยู่แล้วว่าวิธีการซักก็คือต้องทำยังไงอะไรยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นทำตามที่บอกนะคะแล้วตัววิกของเราเนี่ยจะมีความคงทนแล้วก็ใช้ได้นานนะคะอายุงานนานนะหมายถึงว่าเวลาน้องๆเอาไปใช้งานเนี่ยถ้าคนไม่ค่อยใส่เก็บได้สามปีห้าปีได้สบายมากแต่ถ้าคนใส่เป็นปกติอยู่แล้วก็คืออย่างน้อยนะคะก็คือถ้ารีดบ่อยๆทำเย็นๆเลยนะก็คือหกเดือนนะยังได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าแบบว่าเออก็รีดปกติดูแลปกติใช้ธรรมดาอะไรเงี้ยก็คือหนึ่งปีก็ยังไม่พังนะคะหมายถึงว่าที่น้องๆเขาไปใช้กันนะเนาะแล้วก็เออเราก็ มาบอกต่อคือตัวคุณภาพมันโอเคอยู่แล้วแต่ว่าเราอ่ะเป็นคนเป็นเป็นเจ้าของร้านเนาะพูดบางทีมันก็เหมือนเฮ้ยแบบอวยของตัวเองเยอะไปหรือเปล่านี่ไม่ใช่คือน้องๆที่เขาใช้ประจำเขาก็จะซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกซึ่งเราก็จะอ่าอันนี้ก็จะแบบรู้อยู่แล้วว่าถ้าถ้ามันคุณภาพไม่ดีเขาก็ไม่ไม่กลับมาซื้อซ้ำอยู่แล้วเนาะในส่วนของสินค้าอย่างคนที่อยู่ใกล้เขาก็มาหน้าร้านนะคะอันนี้วิธีการสวมเนาะพอเราใส่เน็ตเก็บผมอะไรแบบนี้ไปแล้วนะคะทุกคนเราก็สวมจากข้างหลังมาข้างหน้าหรือข้างหน้าไปข้างหลังก็ได้เดี๋ยวพี่วอปเปิลจะสวมให้ดูนะคะ แป๊บนึงนะคะ อันนี้คือเราสวมจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวพี่วอปเปิลจะมาจัดตำแหน่งให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าเราจะขยับอะไรแบบไหนนะคะคือเราจับตรงขอบด้านข้างตรงเนี้ย ค่ะนี่พี่วอปเปิลก็ใส่ไปแล้วนะคะทุกคนคือใส่วิกต้องหวีนะคือคือถ้าไม่หวีมันก็จะดูเป็นหัวโตๆแบบว่าดูไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็ไม่ไม่เป็นทรงเป็นอะไรอย่างงี้เนาะคือวิกของเราเนี่ย พันแค่ไหนก็สางออกนะคะทุกคนคือสามารถที่จะหวีได้รีดได้บนหัวของเราได้เลยนะคะอันนี้พี่ก็ใส่ใส่เสร็จแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเซตทรงให้ดูกันนะคะคือยิ่งหวียิ่งสวยยิ่งใส่ยิ่งสวยแล้วที่สำคัญนะคะก็คือวิกผมของเราเนี่ย ทนความร้อนที่สูงแต่เวลาเรารีดน่ะเราก็ใช้ความร้อนปกติเหมือนกับผมของเรานั่นแหละค่ะทุกคนคืออย่าไปอย่าไปใช้ไฟแรงๆคือขนาดผมของเราอ่ะจริงอยู่ว่าวิกอ่ะมันมันรับได้จนความร้อนอ่ะสองร้อยยี่สิบองศาแต่ว่ามันก็เหมือนกับผมของคนเราปกติละค่ะที่เราใช้ไฟแรงๆไปปุ๊บอ่ะมันก็พังนะคะมันก็พังได้เหมือนกันมันก็ช็อตมันก็เป็นฝอยได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ใช้แค่อุณหภูมิปกติเหมือนกับเรารีดผมของเรานั่นแหละค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่อยๆรีดค่อยๆปรับไปถ้าสมมุติว่าเราอยากให้เขาเป็นงุ้มๆเนี้ยค่ะเราก็ใช้ตัวรีดนะคะตัวรีดที่มีลักษณะแบบนี้นะคะทุกคนนี่เลยคือคือได้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้แต่ว่าหมายถึงว่าพี่วอปเปิลเอามายกตัวอย่างให้ดูว่า ใช้ใช้ตัวเครื่องรีดผมที่มันสามารถปรับอุณหภูมิได้อะไรได้เนาะเวลาเราเรารีดเนาะเราก็หวีก่อนนะคะหวี หวีแต่งทรงอะไรก่อน จิ้มตาเกินก็ยกขึ้นนะคะ คือถ้ามันปกตาปกอะไรเกินเราก็ยกขึ้นนะคะ ยกขึ้นแล้วก็จัดแต่งทรงให้มันเข้ากันกับหน้า คือรูปหน้าของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าวิกอะมันใส่ได้ทุกรูปหน้าอยู่แล้ว มันก็อยู่ที่ความมั่นใจของเรานะคะนี่พี่บับเบิ้ลก็จริงๆอะพี่บับเบิ้ลก็จะเป็นคนที่แบบว่าผมเยอะแล้วก็หัวหัวค่อนข้างที่จะโตนะ แต่ว่าพอเราใส่วิกไปแล้วมันก็เปลี่ยนบุคลิกเสริมบุคลิกให้เราได้น่ารักแบบนี้ค่ะทุกคน มันก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งไปเลย น่ารักดี คือมันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วเราก็สามารถที่จะแบบ รีดได้บนหัวของเราได้เลยนะคะ คือปรับอุณหภูมิปรับอะไรเสร็จปุ๊บเราก็หนีบหนีบไปบนหัวของเราได้เลยนะคะ ก็คือเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กแล้วก็ตั้งอุณหภูมิตั้งอะไรไปปกตินะคะ เวลาเราจะรีดเนาะเราก็หวีก่อนนะคะ หวีเสร็จปุ๊บเราก็หนีบเข้าไป คือใช้ไฟ เหมือนหัวของเราปกติเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก ค่อยๆรีดค่อยๆปรับไป